ฉันเป็นพี่ไฮเป็นว่าเวียนตรงยังแบ๊กแซ่ยังบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เธอเป็นพี่ฮายอภพรค่ะหนอมนอนไม่หลับ
อ๋อ น้องนอนไม่หลับไม่ได้เอาเลยบ้าง
หัวใจ อ่ะคนละท่อนจบ เธอเคยมาทองหล่อปะเนี่ย
โอ้ฉันรู้ประกันกับตัวก่อนเลย
น่าจะไม่เคยมาแล้วล่ะ ฉันนึกว่าอยู่วัดใหญ่ชัยมงคลเพราะว่ามีพระนอนอยู่ตรงนี้ อ๋อเพราะว่างานเยอะเหรอฮะ ทำไมฮะ
ตั้งแต่พิว
<laughs> นั่งตบยุงรอลูกค้า
เออ
รอลูกค้าทักมา
ไม่มากเลยหรอก
Poocao Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เธอตอนนี้เราอยู่กันที่ทองหล่อนะคะ
ใช
วัน่นี้เราจะมาพาบุญรอดเดินเล่นกับน้องคนข้างหลังเขา
ไม่ได้มากับเบอร์
<laughs> แล้วนี่คือเดินเล่นจริงนะ
เราเล่นจริงๆเพราะว่าเราเป็นแบบเป็นฟิวเดินชิว
แล้วเธอใส่ชุดเหมือนน้องตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนครับเดินแบบไม่รู้ไม่รู้
แต่หน้าเหมือนนะ
แค่หรือเดิน
จบ เธอวันนี้เรามาที่ทองหล่อเพราะว่ายายรอดเนี่ยเขารับบทพี่ฮายช่วงนี้
ฉันเป็นพี่ไฮเป็นว่าเวียนตรงยังแบ๊กแซ่ยังบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เธอเป็นพี่ฮายอภพรค่ะหนอมนอนไม่หลับ
อ๋อ น้องนอนไม่หลับไม่ได้เอาเลยบ้าง
หัวใจ อ่ะคนละท่อนจบ
การบ้านแบบมันเป็นปกติมันก็แบบว่าถ้านอนดึกเนี่ยตื่นเป็นผิดปกติไปหมดเลยไม่รู้ว่าอะไร
จริงเหรอนอนยากอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นอนยากกว่าจะหลับคือนานมากแบบ
ฉันช่วยไหมล่ะ
โอ๊ยหลับยาวเลยเหรอไม่อะแบบสุขภาพจิตเดี๋ยวเรานอนไม่หลับอ่ะ
เออ มันกระทบเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องแบบการดำเนินชีวิตเนาะ
คือ เออ แบบบางครั้งมันจะหลับก็ไม่หลับแบบผมบางหลับก็ไม่หลับ
เออ ก็เลยวันนี้จะพาบุญรอดมาหาพี่กุ้งกดสิวนะคะ เพราะว่ามีสิวขึ้นอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แรงมาก
แรงมากอุ้ยจริงด้วยอ่ะ
อ่ะ เราจะมายืนแกะสิวตรงริมถนนทองหล่อเลยเหรอ
เออ โดนแม่
เออ ไม่วันนี้จะพาบุญรอดมาที่แลบใหม่ใจกลางทองหล่อ
อ่า
แล้วคือมาง่ายเพราะอยู่ปากเอออยู่ตรงซอยทองหล่อสี่เธอเคยมาทองหล่อปะเนี่ย
โอ้ฉันรู้ประกันกับตัวก่อนมาบ่อยมากเลย
อ๋อ น่าจะไม่เคยมาแล้วล่ะเอา
มาบ่อยมาก
มาบ่อยมากกี่ครั้ง
ครั้งนี้ครั้งแรกดีไง
<laughs> ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ก่อนนะคะ ไปคลินิกกันก่อนเลย กดชั้นสี่ยัง
อะไรนี่ไง
ใครกดให้อ่ะ
ฉันสั่งให้กดเลยเมื่อกี้
เธอเป็น pre-order ไว้หรอ
ลิฟต์เนี้ยมันเป็นคำสั่งเสียง
ว้ายอเล็กซ่าหรอ
ไม่รู้เหรออ่ะจะดูเนาะลิฟต์เบิร์ดอ่า
โอ้ย แก
อุ้ยจริงเหรอ
ว้าย หมอจะกล้ารักษาไหมเนี่ย
หมอไม่กระตุกกึ้ง
โอ้ย นี่ถึงแล้วค่ะ Vital Medi Clinic จะพาน้องบุญรอดมาตัดขนซะหน่อย
ไม่ใช่มาปรึกษาเรื่องการนอนหลับ
เอา เออ bye bye อาบุญรอดมานั่งรอก่อนได้เลย
ได้เลย
เฮ้ย ฉันนึกว่าอยู่วัดใหญ่ชัยมงคลเพราะว่ามีพระนอนอยู่ตรงนี้
เครื่องแต่ฉันอะเปลี่ยนยังไงบุ๊บมาทำยูทูบเบอร์เต็มตัวมานอนมันเปลี่ยน
อ๋อเพราะว่างานเยอะเหรอฮะ ทำไมฮะ
ตั้งแต่พิว
<laughs> นั่งตบยุงรอลูกค้า
เออ
รอลูกค้าทักมา
ไม่มากเลยหรอกนะ
อ่ะตอนนี้อย่างเป็นทางการเราอยู่กันที่ Vital Medi Clinic แล้วนะคะ
เออ
ซึ่ง
สวัสดีพี่พยาบาลด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอดดี้ค่
พี่แอน
พี่แอดดี
ะ
ดี้
้
เออ
นะคะ คือวันนี้หนูได้ข่าวมาว่าที่นี่เป็นแลบแห่งใหม่ใจกลางทองหล่อ
ว่า เออแล้วเป็น
ค่ะ
อันนี้คือ
แบบที่ปังมากๆเลย
ใช่ แล้วหนูก็พาเพื่อนรักของหนู
ค่ะ
เออ
เอาสะโพกมารักษาเพราะสะโพกมันใหญ่
ยินดีค่ะ
มันใหญ่
ใหญ่มาก
เกินมาฉีด
เกิน
เกิน
สลายสะโพก
ไม่มีที่ไม่มี
อ่ะ
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวมาถามพี่แอดดี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้ว
เออ
Vital Medi Clinic ที่เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าคลินิกเปิดใหม่ที่กระแสกำลังมาแล้วคือแบบว่ามาถึงหูหนูเลย
ใช่
มีความเด่นความปังยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
ค่ะ ในเมื่อเราอยู่ใจกลางทองหล่อเป็นไลฟ์สไตล์ของคนเมืองคนทันสมัยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
เราก็จะพร้อมเสิร์ฟวิตามินแล้วก็ ไอ วี drip พร้อมทั้ง ไอ วี shot
อ่า
ก็คือถ้าเราอ่อนเพลียเราไม่สบายหรือว่าเรา hang out มาทำงานหนักมาแล้วมา
อ่า
drip วิตามินเพื่อเสริมสร้างพลังงานแล้วก็เพื่อผิวสวยของคนเมืองของเรา
ว้าวแรงมากเขาเรียกว่าจากภายในสู่ภายนอกสุดๆเหมาะกับเราเลย
แรงมาก จูบภายนอก ยิ่งกว่า
วันนี้เธอมีปัญหาอะไรแจ้งพี่เขาเลย
หนูนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย
เหรอคะ
เหมือนคนไม่บาย
ไม่บายมาหลายสิบคืน
เราต้องนอนสักคืน
หลับตาฝันไป
พบใจมีคนไปยืนจบกันไหม
จบแล้วค่ะ
หลับไม่สนิทไม่เป็นเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่เวลาแบบมันเปลี่ยนนอนไม่หลับแบบเครียดมากๆเลยพี่แอ
อือฮึเราจะมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษให้คำ
อ่า
ค่ะ
ปรึกษา ก็อาจจะมีการปรับไลฟ์สไตล์นิดนึง หรืออาจจะใช้ตัววิตามินเสริมหรืออาหารเสริม
อ่
แล้วก็ปรับ
อืม
า
พฤติกรรมนิดหน่อย
อ่า
แต่ว่าให้ยังไงก็ยังให้คงไลฟ์สไตล์เดิม
เลิศ
อ่าแต่ว่าปรับพฤติกรรมหมายถึงว่าไม่ดื้อ
ไว้อยู่
ไม่แต่งหญิง
ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ไม่แต่งสะโพก
ไม่เกี่ยวกับการนอนไม่หลับ หรือว่าสะโพกเธอมันไปกดทับเส้นประสาทอะไรหรือเปล่าส่วนตัวหนู
อ๋อ มันมันบีบ มันบีบเหรอ
ค่ะ
หนูสนใจในส่วนว่า ไอ วี drip เพราะว่าอยากให้ผิวแข็งแรงผิวสวยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าหนูอะเวลาเจอแฟนคลับด้านนอกอะหนูต้องคอยไปบังคับเขาบอกว่าให้เขียนแคปชั่นว่าผิวดี
เออ
หนูอยากผิวดีด้วยแบบว่าออร์แกนิก
เออ
แบบ authentic ไม่ต้องไปบังคับใครให้เขาแคปชั่นแล้วได้ไหมฮะ
เออ
ได้เลยค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
เรา drip ปุ๊บก็สว่างใส
เลิ
ว้าย
ศเลิศเกิน
คาดหวังละ
เออ
ชื่อว่า Flawless
อ่
โรเลย
ไอ วี Flawless
าแรงมาก
เลิศมาก
และนี่อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ให้ขึ้นซูเปอร์ตัวใหญ่ไว้ตรงนี้นะคะเพราะที่นี่เขามากับ
เออ ว่า
key message ที่ว่า caring your heart caring your health
ว่า อ่าบังเกิน
กระบวนการต่อไปเดี๋ยวเราไปวัดความดันวัดชีพจร
ใช่
อ่
อ่า
แล้วจะพาไปพบคุณหมอนะ
า
มันไม่มีแล้วดิ
คะตรวจร่างกาย
ไม่เธอเธอต้องมี
อ๋อต้อง
มี
ชีพจร
มีอยู่เหรอ
สิคะ
ก่อนจะมารักษาอย่างอื่นเขาต้องมีชีพจรก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แกมันข้ามขั้นเกินอันเนี้ยพี่ก็ตกใจเลยเห็นไหมล่ะ
ดูความปกติ
พี่ก็
อ่ะเดี๋ยวพบคุณหมอกันก่อนดีกว่า
ไปความดันนะคะค่ะไปพบ
เย้
เออ
คุณหมอกันนะคะ
จะตลกมากถ้าเข้าไปอ่ะ เป็นพี่แอดดี้อ่ะ ขึ้นมาจากลิฟต์แบบชั้นล่างอ่ะ
แล้วเป็นหมออยู่
แล้วมัน สวัสดีค่ะ แล้วคือใส่เสื้อกาวอ่ะ เป็นแบบว่าพี่แอดดี้คุณหมอแอดดี้ อ่ะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปพบคุณหมอ ตอนนี้เขาเรียกว่ามี
อ่า
flash news เข้ามา
ว่า
คือฉันต้องทำการบ้านกับเรื่องนี้ เพราะว่าวันนี้ฉันมาทำ ไอ วี drip
ไอวีดี
เห็นพี่แอดดี้บอกว่าอันนี้คือตัวปังทุกคนต้องทราบเลยอ่ะมีอะไรบ้างคะพี่แอดดี้
ใช่
เก้าสูตรหลักๆของเราที่เป็นตัว top เลยนะคะก็จะมีสูตรที่หนึ่งเป็น
ค่ะ
Vital Purify นะคะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเน้นในการกำจัดโลหะหนักและสารพิษที่เรา
อ่า
โดนมลพิษอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็สูตรที่สองจะเป็น
อ่ะ
High C เหมาะสำหรับคนที่อ่อนเพลียเรื้อรังหรือเป็นภูมิแพ้ เราก็จะมาเสริม
ค่ะ
อืม
ภูมิกันด้วยสูตรนี้ แล้วก็อีกสูตรที่สามจะเป็น Performance Drip อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย burn สาย burn
อ่า
ว้าว
ที่แบบสาย workout
อ่า
จะเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นควบคู่ไปกับการออกกำลังกายของเราเนาะสูตรที่สี่นะคะลำดับต่อไป Liver Enhance อันนี้เหมาะกับสาย Hangout ค่ะ
เราอยู่
เรา
ใครที่อยาก
แล้ว
เลย
บำรุงตับมาเลยค่ะสูตรนี้นะคะ
เราลงแบบ
แล้วก็ Revive Revive เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทั้งความแข็งแรง แล้วก็มีเรี่ยวแรงเหมาะสำหรับ Recovery สูตรที่หกต่อไป Plug Cleanse ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันสะสม
ในเรื่อง
อ่า
สูตรที่เจ็ด Metabolic Drip เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเข้าคอร์ส
ว้าว
Burning นะคะสูตรที่แปดก็
อืม
ค่ะ
ค่ะ
Flawless ซึ่งซึ่งวันนี้น้องภูเขาจะได้
อ่
อ่าสูตรที่
รับสูตรนี้ไป
า
แปดก็คือจำเอาไว้นะคะใครจำชื่อไม่ได้บอกว่าตามที่ภูเขามาก็
สำหรับ
สุดแบบ
บอกไว้เลยว่าสูตรที่แปด
สูตรที่แปด
เออ
เออ
ค่ะ ให้ผิวกระจ่างใสนะ
อ่
อ่า
คะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่
า
สุดท้ายเป็น เอ็น เอ ดี plus นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นการบำรุงในระดับเซลล์ของร่างกาย
เซลล์
เป็นให้
อ่า
Energy Cell สำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายโดยรวม แล้วก็ช่วยบำรุงเรื่องสมอง
อ่า
อ่
ด้วย
อ่า
า
เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันด้าน
อ่
ได
ในนะ
าได้
้
คะ
เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะแต่จะบอกว่าเข้าไปอยู่ที่นี่เนี่ยสัมผัสได้อย่างหนึ่ง
เออ
decoration ด้านใน interior design สวยมาก photogenic มาปล่อยใจถ่ายรูปก็คือแสงธรรมชาติฉ่ำก็คือมีต้นมงต้นไม้อะไร
สวยมาก ได้เลย
ใช่
location ปังมากนะ
แสงแดดดีมาก
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอภูเขากับบุญรอดนะคะอันนี้ก็คือคุณหมอสุธีนั่นเอง
ค่ะ คือหนูอะช่วงนี้แบบนอนไม่ค่อยหลับคุณหมอ
Poocao Channel ว้าวอันนี้ห้องวิตามินผิวใช่ไหมคะพี่แอด
ว้า ว เลิศมากเลย
สวยมากเฮ้ยแล้วพี่แอดยังไม่ได้เข้ามาเลยพี่แอด
เอ้า ได้เหรอ
ค่ะ
ลืมลืม
แล้วคือไม่ยอมเข้า
ลืม
เห็นไหมล่ะ
เดินเดี๋ยวเชิญนั่งนะคะ
ได้เลยเลย
ว้าวได้เลยค่ะ
เก้าอี้ของเราเป็นที่
สวยมาก
ไม่เลิศมากเลย
ห้องดริปวิตามินมาปล่อยใจได้เลย
อ่า
นั่งตรงนี้เลยไหมคะ
ไม่ค่ะข้างบนสิคะข้างบนค่ะ
อ่า มาแล้ว
เธอ
สบายเลยค่ะ
ไม่ใช่ว้าว
ว้าววิ่งเก้าอี้ดีมาก
เก้าอี้เราสามารถปรับเอนได้นะคะ จะมี
หนูอยากปรับให้มันคว่ำเลยค่ะได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
สบายเกิน
ใช่ไหม
เธอดิบนานนะ
อยาก drip เหรอ
ฉันรับเรา
เอาเธอหลับรอเหรอ
เออ
ระหว่างนี้ให้ตากล้องเซ็นนวดเท้าให้ไหมล่ะ
ได้
เดี๋ยวหนูก็จะนั่งตรงนี้ยาวๆปล่อยใจชมวิวเลยแล้วพี่แอดดี้จะเป็นคน drip วิตามินให้หนูใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะพี่แอด
ประมาณสามสิบนาที
โอเคก็คือหนูก็นั่งเล่นมือถืออะไรไปได้เลย
นั่งเล่นเรื่อยๆชมวิวไปได้เลยค่ะ
โอเคค่ะพี่อันนี้คะหนูไม่เคยดริปวิตามินผิวมาก่อนเลยหนูอยากรู้ว่ามันมีข้อควรระวังหรือต้องเตรียมตัวอะไรพิเศษไหมคะ
ปังมาก
ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ พักผ่อนมาให้เพียงพอนะคะ
อ่า
งดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะมาให้นะคะ
ซึ่ง
โอ้ย
แล้ววันที่มาให้รบกวนดื่มน้ำมากกว่าปกติหนึ่งแก้วหรือสองแก้วนะคะ
อ๋อซึ่งเมื่อหนูไม่ดื่มน้ำเลย
แล้วคือพักผ่อนให้เพียงพอ
สองชั่วโมง
ต้องเลิกเล่น TikTok ก่อนจะได้นอนหลับอย่างเพียงพอ
จริง จริงจริงจริง
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
งดดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
งดดื่มแอลกอฮอล์
ดื่มแล้วเพื่อดื่มหรือเปล่า
บุรอดดื่มแอลกอฮอล์ที่ใช้ฉีดมือค่ะ
ไอ้ก็ล้างแผล
เมทิลแอลกอฮอล์ค่ะ
ไอ้ก็ล้างแผลนะล้างแผลเลย
เธอนอนหงายแล้วเธอแบมืออย่างนี้ดิ
เนี่ยอันนี้ดี
ไม่ใช่ดิบอ่ะ
เออ
อันนี้จะไปเร็วเลย
เร็วพูดเร็วเร็วเร็ว
จบอ่ะ
งั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะเตรียมมาให้นะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
คือเร็ว
ฉันตื่นเต้นมากซึ่งเฉลยเข็มที่เอามาฉีดอ่ะเป็นเข็มแบบเทศกาลกินเจภูเก็ตอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่จบ
ดิฟ แล้วดิฟเกินปะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เธอไม่ใช่เธออย่าเม้งฟันพี่แอดดี้นะเว้ย
ไม่วันด้วยแหละ
จบอยากให้ดูนะว่า
แค่แต่มันดีบรรยากาศมันเริ่มมากเลยอะ
เอาจริงคือ เอาจริงเห็นวิวนี้แล้วอยากเสริมพี่แอดดี้ข้อหนึ่ง
ว่า
การเตรียมตัวก่อนมาดริปวิตามินผิวอะอย่างต่อมา
คือ
เตรียม power bank ซื้อ iPhone หนึ่งเทราไบต์มานั่งเซลฟี่ค่ะ
หนู หนูเขามีบ้านให้เสียบค่ะ
อ่า
หนู
เธอลองเอานิ้วมือเสียบดีอยากรู้ว่า
ฉันไปเลย
เขาปล่อยไฟจริงหรือเปล่าเพราะว่าคลินิกเปิดใหม่
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
จริงเหรอฉันไม่เชื่อฉันเชื่อคนไม่ฉันไม่เชื่อคนง่าย
เรื่องเลย
เอาเดี๋ยวจะไม่ลองให้ฉันหน่อยเหรอ
ไม่ลองไม่ลองกลัวปะ
ฉันไม่กลัวทำไมอ่ะ
นี่ก่อนมาสอนเรื่องฉันกลัวเข็มอ่ะ
เธอกลัวเข็มเหรอ
เออ
จบแต่หน้าเธอพุนไปหมดแล้วนะเธอเข็มจิ้มทั่วหน้าเรานะเธอกลัวอะไรอีกอ่ะ
แรงเกินพวกเรา ฉันไม่เคยจิ้มได้เลย
<laughs> งั้นก็ไปจิ้มหน่อยเหอะกูว่า
ที่นี่ไหม
มีเขามีโบทงโบท็อกอะไรด้วยใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ฉันเห็นอยู่นะหน้าป้ายเขามีมีโบท็อกมีต่างๆเนาะ
ปังนี่คือมีครบครันนะเนี่ยแบบ
อ่า
ทำหน้าจิ้มหน้าดิฟผิวแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยฝังเข็มมีหมดเลย
อ่าเห็นไหมล่ะ
ครบเครื่องเวอร์ทุกคน
จบอุ้ยมีชื่อภูเขาแล้วมีรูป
อ่า
มีชื่อ
หัวใจด้วยน่ารักมาก
โอ้ น้องอยากที่สามารถแล้วแบบแบบหนึ่ง
จะไปไหนอะ
หิวข้าวสั่งข้าวจากคาเฟ่ไปแล้ว
คาเฟ่ข้างล่างอะนะ
ใช่
อ๋อเก๋มาก
ระหว่างเรามันนานเกินนี่ผิวกินข้าวก่อน
อ๋อก็คือใครที่แบบมารอแฟนมารอเพื่อนหรือว่าระหว่างรอคิวสามารถออเดอร์อาหารเครื่องดื่มจากคาเฟ่ด้านล่างขึ้นมาทานบนนี้ได
ใช่ เพื่อ้เป็นการรอเพื่อแบบเข้าเวลาไปเลย
คาเวลาไปเลยหรือที่จริงแล้วเราก็สามารถลงไปใช้บริการที่คาเฟ่ได้ด้วยหลาย option อ่ะอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ได้ไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวฉันอยู่กับพี่แอดพี่แอดดูแลหนูได้นะคะ
นี่
ได้ค่ะ
อย่างเงี้ย
ได้เลยไปไปไป
ฝากไว้ได้เลย
มาเร็ว
ฝากชิมด้วยนะ
ได้จะน้องสาว
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้
ฉันออกไปผิวฉันสวยเลยเธอจำฉันไม่ได้แน่
ภูเขา
เอายัง
ทุกคนครับตอนนี้อาหารมาแล้วค่ะเลิศมากเออเห็นไหมล่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวแซลมอนนะคะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว mixed berry นะคะ
ได้ค่ะ ดูสิว่ามันหน้าตาเป็นยังไงฉันต้องของฉันถามว่าไม่ได้นะเด้อชิ้นใหญ่มาก ดูดี
อืม
ขอชิมน้ำได้ปะ
อืม
จะชิ้นเสียทุกคนอะไรเรื่องเดี๋ยวดีกว่า ของไม่ได้กินหรอกเชียว
ข้างนี้ได้เลยค่ะ
ได้
มันจะเจ็บไหมคะ ก็คือเหมือนเข็มทั่วไป
ก็คือเริ่มแทงเข็มเนี่ยแหละ
ก็คือเจ็บแค่ตอนแทงเข็มแต่ว่าอีกครึ่งชั่วโมงที่เหลือก็คือนั่งชิลใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ถ้าเราดวงดีเราอาจจะไม่เจ็บเลยก็ได้
คือหนูอะเกิดมาหนูไม่เคยให้น้ำเกลือไม่ให้แบบ
ครั้งแรกในชีวิต
หนูไม่เคย admit หนูไม่เคยอะไรเลย หนูเคยแค่แบบเจาะเลือดแบบผ่านตรงเนี้ยที่ตอนแบบ
อ๋อ
เจาะเลือดตรวจสุขภาพต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คล้ายๆกันค่ะ
หนูอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดกับหนูครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้คืออะไรคะ
เอ่อในการดื่มวิตามินที่เกี่ยวกับเสริมวิตามินแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเอ่อมี immune หรือว่ากระตุ้นอะไรภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆก็ตามอะค่ะการให้วิตามินเสริมเข้าไปเราจะเกิดอาการได้สองอย่างหนึ่งคืออาจจะง่วงซึมอยากพักผ่อนเพราะร่างกายเราอะ
ภูมิคุ้มกัน หนึ่ง อ่า
weak มากขาดมาก
อ่า
ร่างกายก็จะเอาวิตามินพวกนั้นไปใช้แล้วก็จะแบบเกิดอาการอยากพักก็จะง่วงหรืออีกอันหนึ่งคือเรามีวิตามินเพียงพอแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะขาดเป็นช่วงๆนอนตอนนั้นๆเราก็จะรู้สึก
อ่า
alert
อ่า
เหมือนกับว่าได้เติมยาชูกำลัง
อ่า โอเค
อืมอนุญาตนะคะ
หนูตื่นเต้นอยู่นะ
กำมือหลวมๆนะคะ
อันนี้คือหนูขยับแขนข้างนี้ได้ไหมคะ ข้างที่พี่จะทำเนี่ยค่ะในระหว่างครึ่งชั่วโมงนี้
ขยับได้แต่ห้ามพับแขนแต่ถ้าอยากพับแขนต้องเปลี่ยนตำแหน่งค่ะจะไม่ทำแบบนี้
อ๋อ อ๋อถ้างั้นหนูไม่พับก็ได้ <laughs> หนูไม่กล้าพับหรอก ถ้างั้นหนูจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปครึ่งชั่วโมงนี้
<laughs>
คือจนกว่าน้องวิตามินบน
ค่ะ จะหมดใช่
บนหลอดนั้นจะหมดนี่เธอจะให้ดูเขียนว่าภูเขามีหัวใจด้วยเนี่ยจนกว่าจะหมดนะคะ ก็คือจัดเต็มเวอร์ อันนี้คือปกติแล้วต้องมาทำประมาณกี่ครั้งถึงจะเห็นผลนะคะในเรื่องของวิตามินผิวสูตรที่แปดของหนูเนี่ย
ในเบื้องต้นนะคะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งประมาณสี่ครั้งก่อน
ค่ะ
นะคะเราก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ
เอาแล้วเหรอ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ นะคะ
มันชิลมากเพราะอ่ะพื้นฐานหนูเป็นคนไม่กลัวเข็มว่าก็ว่า
แบมือได้นะคะ
เอา <laughs> อันนี้ทำไมต่อคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นกระบวนการต่อ วิตามินเข้าไป
แกมันไม่รู้สึกด้วยซ้ำอ่ะ
สูตรนี้นะคะเราจะ มีการพุชตัวที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นตัว cleansing ค่ะ
อืม
ทำให้ผิวกระจ่างใส
โอเคครับ
แล้วเราถึงจะดริปตัวที่เป็นวิตามินซีตามเข้าไปนะคะ
ได้ครับ
อันนี้ทดลองเส้นก่อนเนาะเจ็บหรือปวดหรือแสบไหมคะ
ไม่นะคะ
โอเคค่ะ
รู้สึกปกติมาก ก็คือถ้าเกิดใครที่แวะเข้ามาก็ได้เจอพี่อดีแน่นอนใช่ไหมครับพี่อดีดูแลจอยมากอยู่ตลอดเนาะ
อยู่ตลอดค่ะ
ตอนนี้ก็คือนอนปล่อยใจไปเลยนะคะ ชอบมากทุกคนมันแบบ มันชิลอะเนี่ยแล้วเธอก็มานั่งแบบ นั่งมองวิวอย่างเงี้ยเอาจริงๆครึ่งชั่วโมงคือแป๊บๆเลยอะ เลิศมาก ครั้งแรกในชีวิตวิตามินไม่เคยเลยนะคะ คือปกติอะเห็นแต่แบบดาราอินฟูต่างๆ คือชีก็ไปทำกันอะไรเงี้ย ไม่น่ากลัวเลยสบายมาก แกแล้วคืออรรถรส aesthetic ความสวยงามขั้นสุดของอาหารตาอาหารใจมันยังไม่จบ สั่งเครื่องดื่มจากคาเฟ่ขึ้นมาค่ะไลฟ์สไตล์เรามันตัวแม่อยู่แล้วเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่าใครที่มานั่งดื่มวิตามินตรงนี้สามารถออเดอร์ได้เลยใช่ไหมคะคุณพี่
ได้เลยค่ะลูกค้า
อันอันนี้เป็นเมนูอะไรบ้างนะคะ
ตัวนี้จะเป็น tropical ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมะม่วง น้ำดอกไม้ค่ะ มีส่วนผสมก็จะมีตัวเสาวรสนะคะ แล้วก็สับปะรดค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีมะพร้าวเพิ่มด้วย
ว้าว เลิศก็คือเป็นสไตล์
ค่ะ
tropical หน้าร้อน summer สุดๆ แล้วมีขนมด้วยเป็นพานาคอตต้า
ใช่
ว้าว ขอบคุณนะคะ เลิศจัดเสิร์ฟอย่างสวยงามบริการอ้าว
น่ากินมากเลย
แก ฉันว่าฉันมีวิญญาณตามอ่ะฉันนั่งอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอในห้องเนี้ย อร่อยมาก อร่อยมาก มัน fresh tropical เปรี้ยวอมหวานสดชื่น summer ตัวแม่ ไอ้แก่
เออเออใช้ผู้ใหญ่เลยนะ
หยิบไปวางดี เอา อ่ะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงคุณแม่
อ่าหมดแล้วนะค
เออ
มันชิลมากเล
ะ
ย
มันก็บรรยากาศมันดีเลยแบบ
อืม เป็นยังไงคะ
หนูชอบมากหนูแบบหลับเวอร์
วิวมันเลิศ เออเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตื่นมาก็จะพร้อมกับผิวกระจ่างใส
อ่า เห็นไหมล่ะตัวแม่เขาเคาะแล้ว
แรงมาก
อันนี้ก็คือสบายมากจริงๆอ่ะ ไม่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 มีความเจ็บไม่มีความอะไรเลย
ดีเลยค่ะ
มีแต่ความสดชื่น มีแต่ความอร่อยด้วย
ชื่น
พี่แอดดี้เขามือเบาเลย
สดชื่นสดใส
ใช่ พี่อดีมือเบาจริงแก เพราะว่าตอนนี้กระเป๋าฉันหายไปแล้วเนี่ยเอา
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
เบา
<laughs> เอาคนละมือเบาเหรอคะ
สิคะ
อ่ะ วันนี้ก็หลังจากที่เราได้คำปรึกษาเรื่องการนอนหลับนะคะ
ใช่
นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ แล้วนี่นี่ผิวแล้วเรียบร้อย
drip ผิวแล้วก็ตรงนี้เห็นว่ามีในส่วนของ product ด้วย
เออ
ของดรซี
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
บี ดี นะคะ ตัว top สุดเด็ดสุดของเราก็คือเป็นซีรั่มนะคะ
อ๋อเซ
ค่ะ
จะเป็นซีรั่มตัวนี้
รั่ม นี่เขาเขียนว่า best
best seller
Best seller
seller อันนี้เป็นเซรั่มที่ใช้กับอะไรนะคะ
ใช้กับผิวหน้าผิวกาย แต่ว่าเราเน้นที่ผิวหน้านะคะ
อ่
ค่ะ
จะทำให้ผิวเรากระจ่างใส
า
อ่า
แล้วตัวนี้จะ absorb ดีมาก ดูดซึมดี
อื
แล้วก็ทำให้ผิวเนียนเรียบกระจ่างใสนะคะ
ม อ่า
นุ่มนวล
เลิศอันนี้คือแบรนด์อะไรข้างหลังอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ของดร ซี บี ดีค่ะ
อ่าด็อกเตอร์ซีบีดี
อ่าปังเกิ
เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทของในเครือของเรานะคะ
น
ซึ่งตัวสารสกัดนี้มันมายังไงคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นสารสกัดจากกัญชงนะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะทำให้เกิดการ absorb เข้าสู่ผิวเราเนี่ยค่ะ มีประสิทธิภาพมาก
อ่า
อ่า
ขึ้น ทำให้ผิวเนียนกระจ่างใสนะคะ
ว้ายตัวแม่
ลดริ้ว
เลิศเก
เกิน
รอยิใช่
น
เพราะว่าเรา drip วิตามินคือแบบว่าหนึ่งเซตละ
ข้างในอันนี้ก็
เออ
อ่า
ภายนอก
เห็นไหมล่ะ
ใครมาสามารถนำกลับไปได้เพราะเป็น best seller สุดๆเออ
best seller เขาเคาะแล้ว
ก็แล้ว
ใช
เราแอบเล่นเนื้อแล้วเลิศ
่ ขายดี ขายดีมาก
เนื้อเลิศ
ใช่เนื้อ
ค่ะ
มาก
เลิศเนื้อเลิศเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยๆแป๊บเดียวก็คือซึมเข้าผิวแล้ว
ค่ะ
เลิศมากๆนะคะ แต่รู้ปะ
เออ
ฉันน่ะมันตาเหี่ยวฉันเห็นอยู่ว่ามี best seller อีกตัวหนึ่งค่ะ
เออ เออ แรงมาก
เห็นไหมล่ะ
เก่งมากค่
เห็นไหมคะมีอะไรคะเนี่ย
อันนี้ค่ะคอลลาเจนเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
อ่า
สารสกัดคอลลาเจน
ว้าวโอ้
อันนี้เป็น
อ่
ย
แบบดื่มนะคะ
า
พร้อมดื่มได้เลย
พร้อมดื่มเห็นไหมล่ะ
หอมดื่ม
ซี บี ดี คอลลาเจนอันนี้ช่วยอะไรคะเนี่ย
ก็เสริมคอลลาเจนและที่
อ่า
อ่า
สำคัญคือพอเราใส่สารสกัดกัญชงเข้าไป
ค่ะ
ดูดซึมได้ดีกว่า
อ่าคือเราอาจจะคุ้นหูว่าคอลลาเจนเนี่ยเออคอลลาเจนคอลลาเจนมันมีประโยชน์กับผิวยังไงอันนี้อยากให้เน้นย้ำอีกสักทีหนึ่งคุณ
เลิศเกิน เออ เออ
คอลลาเจนก็คือทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะมี
พี่
ค่ะ
นวลเต่งตึง
อ่า อา
ทำให้ผิว่เราอ่อนเยาว์
อ่
อ่
จากภายใน
าตัวแม่เกินปะ
า แสดงว่าสะโพกบุญรอดในคอลลาเจนเยอะเพราะมันเต่งตึงเกินมัน
ใช่เพราะเต็งตึง อ่อนโยน
จะต้องกระจายไปที่อื่น
ชุ่มชื้น <laughs> ต้องต้องเติมละให้มัน
เติมค่ะเติม
ต้องเติมละ
ไปเลี้ยงส่วนอื่นบ้าง
ให้ครบ
เออ
จริงๆก็มี product อีกมากมายเลยนะคะก็แวะมาดูกันได้ใครที่ได้แวะมาเนาะเลิศเลิศเลิศ
ใช่ เออเลิศเกินดูดิ
อ่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไป healthy กันจากด้านบนมาแล้วนะคะเราก็ลงมาปล่อยใจ
เออ
enjoy eating
มาดื่มด่ำกับอาหารเครื่องดื่มเนาะขนมมันทุกคน
ใช่ที่นี่มีชื่อว่า Vital Health Cafe นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นคาเฟ่ของทางคลินิกนั่นแหละก็คือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะมาดื่มด่ำกับสุขภาพด้านบนแล้วก็มาจอยกับตรงนี้ได้เลย
เออ หรือแบบใครพาแฟนมาเพื่อนมานั่งรอก็ได้เลยปล่อยใจเวอร์
ใช่จะได้แบบจะได้แบบว่าไม่นั่งอ่อมนั่งเหงาก็คือมานั่งจอยกับอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ยังสามารถแบบว่ามาฝากท้องกับอาหารมื้อใหญ่เขาเรียกว่าเป็น main dish ก็มีนอกจาก
ใช่
snack ขนม
ปะ
จริงๆก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ได้แวะมาคลินิกก็ยังสามารถมาจอยที่คาเฟ่ได้
ใช่
และที่สำคัญเขาบอกว่ามีหลายๆเมนูเลยที่มีส่วนผสมของตัว ซี บี ดี อยากให้มาลองกันเปิดประสบการณ์
ใครอยากมาลองเออประสบการณ์นะเด้อ
ใช่ทุกคนจะบอกว่าวันนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วไม่ได้ว่ามาเปล่า
เออ เรามีของมาฝากทุกคนด้วย
ๆเรามีของมาฝากทุกคน
เออ
นั่นก็คือให้ทุกคนนะคะหยิบกระดาษปากกาขึ้นมา
หรือไอโฟนขึ้นไปเลยนี่ไอโฟนเลยขึ้นไปเลย
หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาแล้ววางไว้เพราะเราใช้ iPhone
ใช่ไอโฟนอยู่แล้ว
หรือเราจะใช้ Android ก็ได้
ได้หมดเลยมา
เราจะแจกโค้ดนะคะก็คือ บี อาร์ Vital ศูนย์สอง นะคะทุกคนที่ขึ้นตามนี้เลยแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย
เออ
add ไลน์แอดของทางคลินิกเข้าไปนะคะนี่
เออ
add ไลน์นี้นะ
ให้พิมพ์โค้ดเมื่อกี้เข้าไปนะแล้วบอกว่าปัญหาผิวของคุณคืออะไรกังวลด้านไหนบอกให้หมดเลยค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็ทางคลินิกเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกผู้โชคดีนะคะเป็นการระบบว่า random แบบ เอไอนั่นเองนะคะ
อ่าอ่าเราได้เราได้
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครที่ทางคลินิกจะตอบกลับแล้วก็ได้รางวัลไปรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นในส่วนของ ไอ วี Drip แบบที่ภูเขาทำแต่ว่าสูตรไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหรือว่าปัญหาของแต่ละคนที่แจ้งเข้าไป
เออ ฟรี จำนวนห้ารางวัลด้วยกันเอามาชิมไหมว่าอร่อยหรือเปล่าน้องต่อ
อร่อยอยู่แล้วฉันรู้ชิมหลายแก้วเวอร์
เชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อ
เออ
เชื่อ อ่า
<laughs> ขยันและขยันเชียร์ซะด้วยนะ
อ่า อืม
แต่ฉันว่าสมูทตี้รสทุกอันเลยอะ
อันนี้อร่อยมากเลยอันนี้คือสตรอเบอรี่พีช
ของฉันเป็น mixed berry เลิศ
อืมมันเลิศ
และอันนี้น่าลองสุดๆอันนี้คือเป็นในส่วนของ sweet potato
อืม
กับ truffle
ครับเบล
และซอสนี่เป็นมายองเนส truffle ก็คือชิมเลยเพราะเราเป็นสาวก
ใช่
truffle อยู่แล้ว
ชิมเลย
ซิมเบิ่งคือกลิ่นช่ำ
เออเออไม่ต้องแบ่งกันหรอกมั้งคือเลยมั้ง
ใช่
โอเคจบ
นี่
นั่นกินเนี่ยปัญหา
พานาคอตต้า chia seed
มามาผมจะเป็นบ้าแล้วกันเพราะว่าของหวานไว้ผมจะเลย
ของหวานไว้ใจบุญรอด keyword หวานมาละ
ต้องมาละพานาคอตต้ามาละ
เป็นไงมั่ง
รสแม่ละมุนเกิน
ละมุนแน่ปะอุ๊ย หกแน่
เลิศ
เลิศนัวละมุนใช่ไหม
ละมุนมาก
ก็คือจะบอกว่าคือ decoration ของเขาอะมัน photogenic ทุกคนสามารถมาแล้วได้คอนเทนต์แน่นอน ไม่ว่าแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของว่า Facebook TikTok ไอ จี Twitter คือต้องได้ต้องมา
ได้หมดเลยเพราะมันสวยมากแบบมันเลิศอะ
ใช่ ทุกคนก็ฝากด้วยนะคะกับ Vital Medi Clinic นะคะ แล้วก็ Vital Health Cafe นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะมากันเยอะนะคะวันนี้เรื่องขอขอตัวลาไปก่อนทุกคน
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ให้ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ จะบุญรอดมาช่วยพี่
เอาช่วยกันหมดเลย
ใจแล้ว เออนี่มันหมดชั้นทำไมขึ้นเลขศูนย์อ่ะ
เออ